สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 มาดูเรื่องทีมเต็งแชมป์ UCL กันดีกว่า เชลซีอยู่เต็ง 7 นะครับ หลังจับสลากไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มีข่าวจากโรมาโน่ที่บอกว่าท็อดด์ โบลี่อาจจะมีแผนเสริมทัพเดือนมกราก็ได้นะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับคอลล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอุดตัน สิวอักเสบ ผิวหน้ามันช่วยได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เม็ดเดียว ลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยสนใจสั่งซื้อ สแกน QR code ด้านบนหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ บอกมาจากช่องของปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับ ช่วงนี้มีโปรส่งท้ายปี Super Flash Deal จนถึง 31 ธันวาคมนี้นะครับ ลุ้น 3 ต่อ ต่อแรกออกวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า ต่อที่ 2 ดอกเบี้ยพิเศษ ต่อที่ 3 บัตรเติมน้ำมันมูลค่าสูงสุด 10,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือว่าจะไปถามที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศก็ได้นะครับ ขอบคุณ Singha world of Football นะครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบแล้วก็ของสโมสรเชลซีด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบแล้วก็แจกเสื้อเชลซีของแท้ทุกนัดห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ที่สิงห์ world of Football นะครับ ขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีด้วยครับ ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้ แล้วก็มียาถ่าย 123 แก้ถ่ายท้องผูกขับลมแก้ท้องอืดพวกนี้นะครับ อยู่กับช่องมานานกว่า 4 ปีแล้วนะครับ ใครสั่งซื้อบอกมาจากช่องผมสั่งครบ 1,500 ลด 100 บาท แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ผลจับสลาก UCL วันนี้ใครเห็นปีเตอร์โบ๊ทเสื้อลอยๆ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่ามันมีสีเขียว มันชนกับ green screen นะฮะ อันนี้ซื้อมาจากเมกาสโตร์ที่อังกฤษเป็นเสื้อซ้อมนะครับ เชลซีนะครับ เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทุกคนคงทราบไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็มาไลฟ์ลุ้นผลจับสลากด้วยนะครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย การเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันเนี่ย จะทำให้ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง แล้วก็คริสเตียนพูลิซิกได้เจอกับทีมเก่าด้วย นอกจากนี้ครับถือเป็นการดวลกันครั้งแรกของทั้ง2ทีมในฟุตบอลรายการยุโรปเช่นกัน แล้วก็นี่เป็นการเจอทีมจากเยอรมันครั้งแรกหลังจากที่หนล่าสุดเนี่ยเจอบาเยิร์นเมื่อปี 2019-20 ปีนั้นบาเยิร์นเขาได้แชมป์นะครับ สำหรับเวลาการแข่งขันและก็วันลงเตะเนี่ยเชลซี confirm มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าเสียดายที่เลกแรกที่บ้านดอร์ทมุนด์ไม่ได้เตะวันวาเลนไทน์นะฮะ เตะวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเตะเวลาตี 3นะที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คนะครับ แล้วก็เลกที่2เนี่ยจะกลับมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ วันที่ 7 มีนาคมเวลาตี 3 เช่นกันนะครับ ปีนี้ยังคงไม่มีกฎประตูทีมเยือนเช่นเคยนะครับ หลังจากปีก่อนทดลองใช้ไปแล้วก็ เรตติ้งค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เกมเล็กแรกเนี่ยไม่ค่อยอุดไม่ค่อยรัดกุมเปิดแลกกันตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเจอกับดอร์ทมุนด์จะเป็นยังไงนะครับสรุปทีมในรอบ 16 ทีมสุดท้ายให้ฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ไลป์ซิกนะครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคลับบรูชเจอเบนฟิก้าลิเวอร์พูลครับเจอกับเรอัลมาดริดซึ่งเป็นการ rematch นัดชิง UCL ปีก่อนด้วยเอซีมิลานเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแฟรงก์เฟิร์ตเจอนาโปลีดอร์ทมุนด์เจอเชลซีอินเตอร์เจอปอร์โตแล้วก็อีกหนึ่งเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ2คู่ที่ดูจะบิ๊กสุดก็คือเปแอสเชกับบาเยิร์นแล้วก็ลิเวอร์พูลกับมาดริดนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆมาดูความรู้สึกกันหน่อยครับหลังจับสลากมาเป็นยังไงเอาฝั่งเชลซีก่อนนะครับฝั่งเชลซีเนี่ยคนที่เดินทางไปร่วมงานจับสลากเมื่อวานนี้ก็คือเดวิดบานาร์ดเป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของสโมสรคนนี้ออกแนวเป็นหัวหน้าที่คอยประสานงานทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างในสโมสรเลยผมเคยเล่าบทบาทของเขาให้ฟังกันไปแล้วนะครับบานาร์ดบอกว่าในตอนนี้เนี่ย มันยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่ารู้สึกยังไงนะเพราะจนกว่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์ทุกอย่างก็คงเปลี่ยนไปเยอะเช่นฟุตบอลโลกที่แข่งกลางซีซั่นอาจจะเป็นปัจจัยหลายอย่างให้กับทีมที่ลงแข่ง UCL หรือจะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะที่ทั้งสองทีมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย ดังนั้นตอนเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยทั้งสองทีมอาจเปลี่ยนไปจากตอนนี้จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ อีกเรื่องที่อยากจะพูดก็คือดอร์ทมุนด์คือทีมที่เรายังไม่เคยเจอใน UCL เราจึงตื่นเต้นแล้วก็ตั้งตารอที่จะได้ดวลกับพวกเขา นอกจากนี้นะครับเดวิดบานาร์ดยังกล่าวติดตลกด้วยนะบอกว่าตอนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็ดอร์ทมุนด์อยู่กลุ่มเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมล่ะบางทีผมอาจจะไปถามเพื่อนที่แมนซิตี้ซะหน่อยว่าเฮ้ยพอจะมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับดอร์ทมุนด์มาฝากบ้างไหมเดี๋ยวผมจะลองถามเพื่อนดูนะแล้วก็หัวเราะนะครับก็กล่าวติดตลกนะครับเกี่ยวกับเดวิดบานาร์ดนะครับ ส่วนฝั่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคนที่ให้สัมภาษณ์เป็นเทรนเนอร์ของเขานั่นก็คือเอเดนแทซิชนะครับ เขาบอกว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่จะได้เจอกับโอบาเมยองแล้วก็พูลิซิกที่เคยอยู่กับดอร์ทมุนด์มาก่อน เรากำลังตั้งตารอที่จะได้เจอกับเชลซี เราอยากผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเชลซีเนี่ยเป็นทีมชั้นนำของอังกฤษและทุกคนก็อย่าลืมว่าเชลซีเพิ่งได้แชมป์ UCL ไปเมื่อปี 2021 นี่เอง นอกจากนี้อีกเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือผมเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับแกรมพอตเตอร์ด้วย ซึ่งเราดีใจที่จะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าไปซี้กันตอนไหนนะครับ อาจจะเจอกันตอนเรียน license โค้ชก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ของทั้งสองฝั่ง ส่วนสัมภาษณ์ของแกรมพอตเตอร์ยังไม่เห็นออกมานะครับ ทีนี้ครับเป็นเรื่องปกติครับ พอจับสลากเสร็จเนี่ยเขาจะหาทีมเต็งนะครับที่จะเป็นแชมป์ UCL มีการประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับ เอาให้ดูผลโหวตก่อนนะ ผลโหวตเนี่ยยูฟ่าเปิดให้โหวตว่าดอร์ทมุนด์กับเชลซีใครจะชนะค่อนข้างสูสีนะ เชลซี 56 ดอร์ทมุนด์ประมาณ 44 นะครับ ซึ่ง เรื่องของทีมเต็งเนี่ยนะครับร้านพนันถูกกฎหมาย ยกให้เชลซีเป็นเต็ง 7 นะครับ ที่จะคว้าแชมป์ UCL ปีนี้นะครับ เต็ง 7 ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่เต็ง 12 นะครับ เท่ากับว่า ในมุมมองของรัฐพนันถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยยังมองว่าเชลซีเป็นต่อดอร์ทมุนด์นะ แม้ถ้าวัดจากฟอร์มและความรู้สึกของแฟนบอลเนี่ยอาจจะคิดว่ามันสูสีกันมากๆก็ตาม ส่วนเต็ง1นะครับ เต็ง1เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่กำลังไล่ล่าแชมป์สมัยแรกอยู่ซิตี้เจอกับแอร์เบไลป์ซิกนะครับ เต็ง2เป็นบาเยิร์นมิวนิกเต็ง3ลิเวอร์พูลเต็ง4เปแอสเช แล้วก็มาดริดแชมป์เก่านะ แต่ไปอยู่เต็ง5เฉยเลย ทั้งที่จริงๆเนี่ยสถิติเจอกับลิเวอร์พูลระยะหลังในบอลยุโรปเนี่ยมาดริดดีกว่านะครับ แต่ไปอยู่เต็ง5 แล้วก็เต็ง6เป็นนาโปลีนะครับ เต็ง7เชลซี เต็ง8สเปอร์ เต็งสุดท้ายในรอบ 16 ทีมก็คือไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เพราะว่าโดนจับไปเจอกับนาโปลี นาโปลีปีนี้ฟอร์มเทพมากนะครับ ทั้งในลีกแล้วก็ในบอลยุโรป ไม่ใช่เรื่องแปลกใจที่เขาจะเป็นเต็ง6เหนือเชลซีที่เป็นเต็ง7นะ สำหรับผมเป็นเต็ง7ผมว่าผมโอเคนะ การได้เป็นเต็ง7นะครับ ก็ใช้คำว่าก็ไม่ได้เกินครึ่งนะครับ ไม่ได้เกินอันดับ 8 ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเต็ง7เนี่ยมันก็ไม่ได้กดดันด้วยนะครับ มีทีมอื่นๆที่ ให้กดดันมากกว่า เราก็ไม่ได้ถูกมองว่า โอ้โห เป็นเต็งจ๋า มีโอกาสได้แชมป์แบบโคตรๆนะครับ แต่ก็ผมโอเคนะ กับการได้เป็นเต็ง7 และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบรรดาทีมตรงทีมเต็งพวกนี้มันก็ส่งผลแค่เรื่องสภาพจิตใจเล็กน้อย พอลงไปแข่งกันจริงๆ เดี๋ยวก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันก็ได้ แล้วก็เหมือนที่ผู้บริหารเชลซีบอกนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ คราวนี้ครับเราต้องมาดูกันหน่อยครับว่าบรรดากูรูเขามองยังไง นะทาง The Athletic UK เนี่ยเชิญกูรูมาฟันธงทีมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ เชิญมา 4 คน คนแรกคือเจมส์ฮอนแคสเซิลคนที่ 2 ราฟาเอลโฮนิกสไตน์คนที่ 3 เดอร์มอตคอริแกนแล้วก็คนที่ 4 โอลิเวอร์เค แต่ละคนเป็นตัวท็อปของ Athletic หมดเลยนะครับ อย่างโอลิเวอร์เคเนี่ยเป็นสายแท็กติกนะครับทำวิเคราะห์แท็กติกทำวิเคราะห์สถิติดีมาก อย่างราฟาเอลโฮนิกสไตน์ก็เป็นสายฟุตบอลเยอรมันเบอร์หนึ่งของ The Athletic เลย นะครับ ใน 4 คนนี้ปรากฏว่า 3 จาก 4 คน ให้เชลซีชนะดอร์ทมุนด์และผ่านเข้ารอบได้ มีคนเดียวที่ ให้ดอร์ทมุนด์ชนะนะครับก็คือราฟาเอลโฮนิกสไตน์ที่เป็นสายเยอรมัน เขาบอกว่าคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะ ในมุมของโฮนิกสไตน์เขาบอกว่า จริงๆเชลซีเป็นทีมที่ทำผลงานใน UCL ได้ดีต่อเนื่องนะ แต่ฟอร์มตอนนี้ของพวกเขาในลีกไม่ดีเท่าไหร่ ตอนรอบแบ่งกลุ่มก็กระท่อนกระแท่นไปหน่อย ซึ่งสำหรับผมเนี่ยดอร์ทมุนด์คงจะมีความสุขที่ได้เจอกับเชลซีเวอร์ชันแกรมพอตเตอร์มากกว่าเป็นโทมัสทูเคิลด้วยหลายเหตุผลนะครับในมุมโฮนิกสไตน์บอกว่าถ้าเจอทูเคิลเนี่ยความเคี่ยวอะไรต่างๆ แล้วก็เคยคุมดอร์ทมุนด์มาก่อนด้วยเนี่ยดอร์ทมุนด์อาจจะเครียดกับการเจอทูเคิลมากกว่าแกรมพอตเตอร์ นะครับเพราะฉะนั้นในความเห็นของโฮนิกสไตน์ก็เลยบอกว่าดอร์ทมุนด์อาจจะเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ผ่านเข้ารอบไปได้ อาจจะล้มเชลซีได้นะครับซึ่งไม่มีใครผิดใครถูกนะ มันเป็นการแสดงความคิดเห็นนะครับโฮนิกสไตน์เขาก็มองมุมนั้น ส่วนอีก 3 คนฮอนแคสเซิลคอริแกนแล้วก็โอลิเวอร์เคให้เชลซีเป็นฝ่ายเข้ารอบนะครับ ทีนี้ครับมีความเห็นของนักข่าวสายเชลซีด้วยนะครับนั่นก็คือเลียมทูมี่นะครับเลียมทูมี่เป็นนักข่าวสายเชลซีนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกเชิญมาวิเคราะห์ในรอบนี้นะครับ ทูมี่บอกว่า มันเป็นเรื่องยากนะที่แฟนเชลซีจะมองโลกแง่ดีในตอนนี้ <laughs> นะครับเขาพูดเขาเกริ่นแบบนี้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผลงานทีมก็ไม่ดีนะครับหลายๆอย่างมันทำให้แฟนเชลซีมองโลกแง่ดียากหน่อยแต่อย่างไรก็ตามผลการจับสลากครั้งนี้ ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับไม่ได้ถึงกับแย่นะครับที่จะต้องเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทางเลียมทูมี่เขายกตัวอย่างแบบนี้นะเขาบอกว่า ผมยกตัวอย่างตอนที่เชลซีเป็นแชมป์ UCL ปี 2021 ให้ฟังแล้วกันตอนจับสลากรอบ 16 ทีมเชลซีเจอกับแอตมาดริดใครก็คิดว่าโอ้โหเชลซีแย่แล้วเจอแอตมาดริดของดิเอโกซิเมโอเน่นะครับตอนนั้นฟอร์มเชลซีก็ไม่ค่อยดีด้วยกระท่อนกระแท่นแล้วก็เทียบประสบการณ์เนี่ยแลมพาร์ดก็เป็นรองซิเมโอเน่ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเลยล่ะในอาชีพโค้ช แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย ไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เชลซีเปลี่ยนโค้ชเป็นโทมัสทูเคิลและผลงานดีส่วนแอตมาดริดดันฟอร์มตก เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนกันเลยทำให้เชลซีชนะได้แบบไม่ยากอย่างที่คิดตอนแรกจับมาแอตมาดริดกระแสกำลังดีเชลซีไม่ดีแล้วก็โค้ชตอนนั้นแลมพาร์ดฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยแต่เดือนกุมภาพันธ์เชลซีเปลี่ยนโค้ชฟอร์มดีแอตมาดริดจากที่ฟอร์มดีตอนนั้นกลายเป็นฟอร์มตกก็เลยกลายเป็นเชลซีชนะไปแบบไม่ยาก ทูมี่บอกว่าสิ่งที่เขาจะสื่อก็คือมันไม่ใช่ว่าให้เชลซีเปลี่ยนโค้ชนะแต่เขาบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้รวดเร็วครับในเวลาแค่2เดือน 2 เดือนทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เช่นตัวเจ็บของเชลซี กุมภาอาจจะกลับมากันครบตลาดมกราคมเชลซีอาจจะลงทุนเพื่อเสริมทัพให้มันแกร่งมากยิ่งขึ้น มันไม่ง่ายที่คนจะเชื่อใจแกรมพอตเตอร์มากกว่าโทมัสทูเคิลแต่ก็เหมือนที่บอกไปเชลซียังมีโอกาสที่จะหาจุดเปลี่ยนได้ด้วยตัวเจ็บที่กลับมากับการเสริมทัพให้ดีเพียงพอ เชลซีต้องพยายามทำให้ดีด้วยนะครับแล้วก็ควรต้องเล่น UCL ให้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าแบบถ้าเกิดคุณคาดหวังจะไปเซ็นพวกนักเตะ big name อย่างเช่นจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับเชลซีเนี่ยและเบลลิงแฮมแย่งกันทั้งยุโรปเนี่ย นะครับถ้าอยากได้คุณก็ต้องแบบได้เล่น UCL ต่อเนื่องทำผลงานให้ดีใน UCL ไม่งั้นนักเตะก็คงไม่อยากมาถูกไหมครับอ่ะอันนี้คือความเห็นต่างๆเกี่ยวกับกูรูเรื่องของแชมป์ UCL นะครับซึ่งเลียมทูมี่ไม่ได้ถูกเชิญไป วิเคราะห์ร่วมกับ 4 คนแรกอันนั้นก็เป็นคนกลางแต่ว่าเลียมทูมี่เนี่ยเอามาวิเคราะห์ใน section ที่เขาเป็นนักข่าวสายเชลซีนะครับส่วนของลิเวอร์พูลเขาก็ให้เจมส์ พีเอสเป็นคนวิเคราะห์อารมณ์ประมาณนี้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวนะผมก็เห็นด้วยกับเลียมทูมี่นะว่ามันจับสลากมาตอนนี้ ผลลัพธ์มันทำให้แฟนเชลซีปลื้มไม่ได้หรอกถ้าจะให้ปลื้มมันคือต้องเจอคลับบรูช ถ้าเจอคลับบรูชเนี่ยยังพอปลื้มได้หน่อยแต่2เดือนจริงๆไม่ใช่2ด้วย3ด้วยนะธันวามกรากุมภา3เดือนทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้เยอะถ้าเกิดจนถึงตอนนั้นริสเจมส์ชิลเวลกองเต้โฟฟันน่าเกป้ากูลิบาลี่โควาซิตฟิตครบถ้าไม่มีใครเจ็บอีกนะ ฟอร์มเชลซีมันอาจจะ ต่างจากปัจจุบันก็ได้อาจจะดีขึ้นก็ได้แล้วก็มกราคมก็ยังพอมีโอกาสให้ได้แก้อยู่ผมก็ไม่ได้ถึงกับมั่นใจนะผมว่าสูสีนะในการเจอกับดอร์ทมุนด์แต่เห็นด้วยกับเลียมมากๆว่า กุมภาพันธ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้นะครับสถานการณ์เชลซีอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ครับมาดูแผนงานของเชลซีกันหน่อยว่า ช่วงที่เตะบอลโลกนะครับช่วงที่เตะบอลโลกเนี่ยจะทำอะไรกัน เป็นรายงานจากแมตต์ลอนะครับแมตต์ลอของเทเลกราฟนะครับก็ tier หนึ่งนะครับบอกว่าแกรมพอตเตอร์กุนซือเชลซีเนี่ยวางแผนที่จะพานักเตะที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกไปเข้าแคมป์เตรียมร่างกายที่อาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับในช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสภาพอากาศจะค่อนข้างอบอุ่นนะครับไม่ร้อนนะค่อนข้างอุ่นแล้วก็จะเล่นเกมกระชับมิตรเพื่อรักษาความฟิตร่างกายด้วยคาดว่าจะเตะอย่างน้อย1นัดนะครับนะฮะซึ่ง พวกแก๊งที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยจริงๆก็มีอยู่บ้างนะครับไม่ได้ถึงกับเยอะนะแต่ก็มีอยู่บ้างซึ่ง อย่างเช่นปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองเนี่ยทีมชาติกาบองไม่ได้เล่นนะครับก็น่าจะต้องไปแคมป์นะครับพวกนักเตะคนอื่นๆที่ไม่ได้ไปเตะก็มีเยอะแยะนะครับอย่างเช่น เกป้าเนี่ยรอลุ้นอยู่ว่าจะได้ไปเล่น กับทีมชาติสเปนในบอลโลกหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้ประกาศรายชื่อมาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเกป้าติดก็ดีใจกับเกป้าถ้าเกป้าไม่ติดก็ไปเข้าแคมป์กับโอบาเมยองพวกชาโลบาพวกชีคพวกเนี้ยถ้าติดนะฮะก็ไปเล่นบอลโลกไม่ติดก็ไปกับโอบาเมยองนะครับพวกนี้คือพวกนักเตะที่ น่าจะเดินทางไปเข้าแคมป์นะครับซึ่งแคมป์เนี้ยจะกินเวลาเกิน1สัปดาห์นะครับกินเวลาเกิน1สัปดาห์โดยก็คือไม่ได้ไปอยู่แค่ 4-5 วันกลับนะ1สัปดาห์กว่าๆจะเป็นโอกาสของพอตเตอร์ในการติวแท็กติกแล้วก็ร่วมงานกับนักเตะที่ไม่ได้เล่นบอลโลกนะครับซึ่งพอจบเกมลีกนัดสุดท้ายก่อนเตะบอลโลกเนี่ยเราจะไปเยือนนิวคาสเซิลใช่ไหมจบเกมลีกนัดนั้นเนี่ยสโมสรจะให้นักเตะพักทันทีแล้วก็กลับมารวมตัวกันใหม่ที่อาบูดาบีเลยนะครับนอกจากนี้ครับพวกนักเตะที่ไปเล่นบอลโลกนะแต่สมมติตกรอบเร็วกว่าที่คิดเช่นรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกเนี่ย4ทีมเนี่ยปิวละ ก็มีโอกาสเดินทางมาแจมกับเพื่อนคนอื่นเป็นเวลาสั้นๆในแคมป์ได้เช่นกัน เชลซีจะพักโรงแรมเดียวกับที่เคยได้แชมป์สโมสรโลกที่นี่มาก่อนนอกจากนี้นะครับไม่ใช่แค่เชลซีที่มาแมนซิตี้ก็เป็นอีกทีมที่เตรียมเดินทางไปอาบูดาบีด้วยแต่ว่าเกมอุ่นเครื่องจะไม่ใช่การเจอกันของ2ทีมนี้นะจะไม่ใช่เชลซีเจอกับแมนซิตี้นะครับคงจะเป็นการเจอกับทีมอื่นก็เดี๋ยวรอประกาศวันเวลา confirm กันอีกสักทีหนึ่งละกันนะครับว่าเป็นยังไงผมก็สนใจอยู่นะน่าไปนะครับคือโอเค เจอนักเตะไม่ได้เล่นบอลโลกซึ่งเชลซีเนี่ยเป็นติด top 3 นักเตะไปเล่นบอลโลกมากที่สุดนะครับเราก็จะไม่ได้เจอพวกตัวหลักๆหลายคนเลยนะครับแต่มันก็ยังมีอีกหลายคนที่ผมว่าก็น่าสนใจแล้วก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลโลกนะผมก็อยากเจออยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะครับถ้าเกมอุ่นเครื่องเตะแบบ ไม่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมก็อาจจะไม่ไปนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้ก็อาจจะสนใจเดี๋ยวรอดูอีกทีเพราะว่าก็ไม่ได้ไกลจากประเทศไทยมากนะครับอ่ะอันนี้ก็คือแผนงานนะครับที่ต้องทำเพราะว่า ช่วงที่ไปเตะบอลโลก คนที่ไม่ได้เตะเนี่ยจะปล่อยให้เขาอยู่บ้านชิลอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรความฟิตมันจะหายต้องทำยังไงก็ได้เพื่อรักษาระดับความฟิตเอาไว้เวลาจบบอลโลกกลับมาแข่งกันต่อเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะได้ฟิตต่อเนื่องช่วงปลายเดือนธันวาคมจะได้แบบพร้อมลงเตะแบบที่ความฟิตไม่ได้ติดขัดเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วอย่างทีมอื่นเขาก็ทำกันหมดทุกทีมนะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนเขียนใน Caught Offside นะครับบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เชลซีก็รู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วย ทำให้ตอนนี้แกรมพอตเตอร์ไม่ชนะเกมลีกมา 4 นัดติดต่อกันแล้วนะครับโอ้โหถือว่านานมากเลยนะ 4 นัดที่ไม่ชนะใคร โรมาโนบอกว่าในความเห็นของเขา เชลซีอาจจะลองหาโอกาสเสริมทัพในเดือนมกราคมดูก็ได้นะโบลี่อาจจะเสริมก็ได้ อันที่จริงแผนใหญ่ของเชลซีเนี่ยเป็นซัมเมอร์นะแต่มันจะเป็นซัมเมอร์ที่ค่อนข้างยุ่งดังนั้นทางที่ดีเชลซีอาจจะเริ่มชิงความได้เปรียบแล้วก็เดินเกมให้ฉลาดในเดือนมกราคมไปเลยนะครับตอนนี้กำลังขาดแบ็คขวาอยู่เพราะว่าริสเจมเจ็บแต่เดี๋ยวเชลซีจะรอพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าจะเสริมแบ็คขวาหรือเปล่าแล้วก็ไอช่วงพักเบรกบอลโลกเนี่ยช่วงที่แกรมพอตเตอร์ไปตั้งแคมป์กันที่อาบูดาบีนั่นแหละช่วงนั้นแหละครับจะเป็นช่วงที่เชลซีต้องมาประเมินละว่าจะเสริมนักเตะใหม่ในเดือนมกราคมหรือเปล่าจะซื้อใครเพิ่มเติมหรือเปล่า ซึ่งในความเห็นของผมนะ ผมมองว่าโอเคโรมาโน่พูดชื่อแบ็คขวามาแต่ผมว่าริสเจมอะสักประมาณธันวาก็น่าจะกลับมาแล้วผมเลยคิดว่ามกราคมถ้าร่างกายริสเจมฟิตๆแล้วพวกเดฟก็ยังฟิตๆอยู่เนี่ย ผมว่าบางทีแบ็คขวาเชลซีอาจจะยังไม่ได้ซื้อก็ได้ นะครับถ้าจะต้องเร่งกระบวนการมาเอามกราคมเลยเนี่ยมันอาจจะต้องดูแบบ ตำแหน่งที่ขาดจริงๆในมุมของผมนะถ้าวิงแบ็กกลับมาหายเจ็บกันครบนะ ผมมองไปที่1นะกองกลางเพราะว่าอะไรกองกลางเชลซีเจ็บกันบ่อย ก็องเต้เนี่ยเจ็บยังไม่หายเลยแล้วก็โควาซิชเนี่ยเก่งฟอร์มดีสุดของกองกลางเชลซีแล้วแต่โควาซิชมีปัญหาเรื่องความฟิตอยู่เรื่อยๆนะครับเล่น2นัด ไม่ฟิตนัดหนึ่งอารมณ์ประมาณนี้กองกลางแล้วยิ่งถ้าเกิดเราจะหาตำแหน่ง holding midfield อ่ะผมว่าสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมมองว่าคือตัวรุกนะครับเพราะว่าอะไรตัวรุกเนี่ยเชลซีมีเยอะนะแต่ผมว่ามันมีโอกาสที่บางคนจะย้ายออกเช่นฮาคิมซีเยกถ้าซีเยกย้ายออกเนี่ยผมว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะเสริมตัวรุกตัวทำเกมเข้ามาใหม่สักคนหนึ่งเลยอย่างชื่อของราฟาเอลเลอาหรือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูผมว่าตัดไปก่อนเพราะว่าถ้าจะเอาคงเป็นซัมเมอร์ มกราคมเขาไม่ขายนะในมุมของผมถ้าจะหาตัวทำเกมสักคน ผมว่าเจมส์แมดดิสันของเลสเตอร์ก็น่าสนใจนะเพราะว่าเชลซีกับเลสเตอร์ก็ทำมาค้าขายกันบ่อยนะครับบวกกับสัญญาของแมดดิสันถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมกรานี้จะเหลือปีครึ่งซึ่งก็ไม่ยาวและแมดดิสันก็ได้ homegrown แล้วก็เป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสที่ดีนะครับคือ เอามาจ่าย key pass พูดง่ายๆกองหน้ามีแล้วตอนนี้มีโอบา มีฮาแวร์ตซ์มีโบรยาแต่มันขาดคนส่งไงผมก็เลยถ้าจะหางานด่วนเนี่ยที่เอามกราคมก่อนผมเลยมองไปที่โตรุกกับมิดฟิลด์แล้วกันนะครับอันนี้ความเห็นของผมแฟนเชลซีก็ลองแสดงความเห็นกันได้ว่ามกราคมอยากได้ใครลองพิมพ์กันมานะแต่เอาคนที่มันมีโอกาสได้นะไม่ใช่แบบเลอาเอ็นคุนคูเมสซี่พวกนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับในเดือนมกราคมนะครับอ่ะก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งนะครับทั้งยาแก้ไอตาขันตีแล้วก็ยาถ่าย 123 ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับคอล่าแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ Singha world of Football ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้แจกเสื้อเชลซีของแท้ทุกนัดแล้วก็ SUZUKI นะครับ Super Flash Deal นะครับโปรส่งท้ายปีจนถึง 31 ธันวาคมนี้สอบถามข้อมูลที่ suzuki.co.th ได้เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย